การแทงบอลออนไลน์ นอกจากการวิเคราะห์บอลแล้ว ยังมีหลาย ๆ คนที่งงกับการดูราคาบอลว่าจะดูยังไง จะแทงบอลทั้งที แต่กลับไม่รู้ราคาการเดิมพันบอลเลย
มึงไส้แตกแน่ กูแทงไม่เลี้ยง
คิงยูฟ่าจะมาสอนวิธีดูราคาบอลว่ามีอัตราต่อรองแบบไหน และเขาดูกันยังไง คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป
อาจมีเนื้อหาและคำพูดที่ไม่เหมาะสม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่เข้ามารีบปิดและกลับไปนอนดูการ์ตูน ที่สำคัญเราไม่สนับสนุนให้เสี่ยงโชคแบบผิดกฎหมาย เลิกได้ก็เลิก แต่ถ้าเลิกไม่ได้
ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง เรามีเว็บดี ๆ ให้บริการ How2 แทง ใครไม่อยากเจ็บ ต้องดูให้จบ ก่อนรับชมเนื้อหาช่วยกดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ วิธีดูราคาบอลง่ายๆ รอบเดียวตาสว่าง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ราคาเสมอ 0.0 คือ ไม่มีทีมไหนต่อ เล่นทีมไหนชนะได้เต็ม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ราคาบอลเสมอควบครึ่ง ปป 0 ถึง 0.5 หรือ 0.25 คือ ทีมต่อชนะตั้งแต่ 1 ลูกขึ้นไปได้เต็ม เสมอเสียครึ่ง แพ้เสียเต็ม ทีมรองแพ้ 1 ลูกเสียเต็ม เสมอได้ครึ่ง ชนะได้เต็ม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ครึ่งลูก 0.5 หรือ 0.50 คือ ทีมต่อชนะได้เต็ม แพ้เสียเต็ม เสมอเสียเต็ม ทีมรองชนะได้เต็ม แพ้เสียเต็ม เสมอได้เต็ม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ครึ่งควบลูก 0.5 ถึง 1 หรือ 0.75 คือ